ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม One Punch Man The Strongest ในคลิปนี้เราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับตัวละครจักรพรรดิเด็กระดับ ยู อาร์ นะครับ ตัวละคร core ที่ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนก็วางแผนที่จะสุ่มตัวละครตัวนี้กันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วถ้าเราตั๋วเพียงพอนะ แต่ว่าหลังจากที่เราได้รับตัวละครจักรพรรดิเด็กระดับ ยู อาร์ มาแล้วเนี่ยเราควรที่จะวางแผนสุ่มตัวละครตัวไหนต่อดีนะครับจะเป็นตัวละคร ยู อาร์ ตัวใหม่ๆในอนาคตหรือว่าเราควรที่จะไปสุ่มตัวละคร ยู อาร์ ตัวเก่าที่จะ return กลับมาดีนะก็เดี๋ยวในคลิปนี้เรามาดูกันนะครับผมว่าหลังจากที่เราเนี่ยได้รับตัวละครจักรพรรดิเด็กระดับ ยู อาร์ ไปแล้ว เราควรที่จะเลือกตัวละครตัวไหนมาเสริมทีมเราดี และก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือผมเนี่ยจะมาสอนทำการโหลดเกม One Punch Man The Strongest Server จีนย่อแบบสมัคร ไอ ดี ง่ายๆนะครับโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปจำรหัสผ่านอะไรให้ยุ่งยากนะครับจำแค่อีเมลของเราก็พอนะ และการโหลดผ่านแอปนี้นะครับผมเวลาที่เราต้องการที่จะแปล skill เนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องเอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายเพื่อทำการใช้ Google Translate ในการแปลนะครับหรือไม่ก็ต้องแคปหน้าจอไปแปลแล้วนะครับเพราะว่าตัวแอปนี้เนี่ยเราจะสามารถทำการกดการแปลภาษาแล้วมันก็จะทำการแปลทั้งหน้าให้เราแบบนี้ได้เลยนะครับเราก็จะสามารถรู้ได้เลยนะครับผมว่าแต่ละ skill เนี่ยมันมีความสามารถอะไรบ้าง แต่การแปลจาก Google เนี่ยก็อย่างที่เรารู้กันว่ามันก็ไม่ได้แปลแบบจนเราเข้าใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเราก็ต้องมีการมาแปลไทยเป็นไทยอีกทีหนึ่งนั่นแหละครับแต่ว่ามันก็จะช่วยเรื่องความสะดวกสบายในการเล่นเกมนี้ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการดาวน์โหลดเกม One Punch Man The Strongest ในปลายปี สองพันยี่สิบสี่ หรือว่าหลังจากปี สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไปแล้วกันว่า ถ้าเราต้องการเล่นเกมนี้แบบดาวน์โหลดง่ายๆนะครับเราต้องทำยังไง ขั้นตอนแรกนะครับให้เราทำการกดมาที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็ทำการกดดาวน์โหลดไฟล์ เอ พี เค ของแอป เอ็กซ์ เซเว่น Game มาก่อนนะ หลังจากที่เราทำการดาวน์โหลดไฟล์ เอ พี เค แอป เอ็กซ์ เซเว่น Game มาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยก็ให้เราทำการติดตั้งแล้วก็เปิดตัวแอปขึ้นมา พอเปิดขึ้นมาแล้วนะครับก็ให้เราพิมพ์ไปที่ช่องค้นหานะครับผมว่า One Punch Man The Strongest หลังจากนั้นกดเข้าไปได้เลยนะ ก็ทำการกดจิ้มเข้าไปที่ตัวเกมนะครับผมแล้วก็กดติดตั้งอะไรให้เรียบร้อย หลังจากที่เราดาวน์โหลดเกมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ทำการเปิดเกมขึ้นมาตัวเกมก็จะมีการดาวน์โหลด patch แล้วก็ขอการอนุญาตเข้าถึงไฟล์ในเครื่องเรานะครับก็ทำการอนุญาตอะไรให้เรียบร้อยนะครับพอดาวน์โหลด patch เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยเราก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะหน้า login นะครับให้เราเนี่ยกดทำการเข้าสู่ระบบด้วยอีเมลนะครับหลังจากนั้นเนี่ยด้านบนให้เราทำการกรอกอีเมลของเราได้เลยพอเรากรอกอีเมลด้านบนเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้เรากดคำว่ารับรหัสนะครับก็จะมีโค้ดเนี่ยส่งไปที่อีเมลด้านบนที่เรากรอกนะให้เราเอาโค้ดตรงนั้นนะครับผมมาใส่ตรงช่องกรอกรหัสตรงนี้พอใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยก็ให้เราทำการกดเข้าสู่ระบบได้เลยเท่านี้เราก็จะสามารถเข้าเล่นเกมนี้ได้แบบง่ายๆแล้วนะครับโดยใช้เพียงแค่อีเมลเท่านั้นอาทีนี้เราก็มาดูกันดีกว่านะครับผมว่าหลังจากที่เราเนี่ยได้รับตัวละครอย่างจักรพรรดิเด็กมาแล้วเราควรที่จะเอาตัวละครตัวไหนเป็นตัวต่อไปดีแต่เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเผื่อว่าใครยังไม่รู้ว่าตัวละครจักรพรรดิเด็กเนี่ยมันจะเข้ามาในเดือนไหนของทางเซิร์ฟเวอร์ ซี หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยของเราเนี่ยตัวละครจักรพรรดิเด็กมันจะเข้ามาในเดือนกุมภานะครับส่วนเดือนหน้าจะเป็นตัวละครอย่างยุงนะครับผมระดับ ยู อาร์ จะเข้ามานะต่อจากยุงเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างจักรพรรดิเด็กส่วนตัวละครที่จะ return ในเดือนมกราปีหน้านะครับก็จะเป็นตัวละครอย่างโกเคสึระดับ ยู อาร์ ทีนี้เราแวะมาดูความสามารถของตัวละครจักรพรรดิเด็กกันแบบคร่าวๆสักหน่อยละกันนะครับเริ่มกันที่ skill core นะ skill core ของตัวละครจักรพรรดิเด็กเนี่ยเอาแบบง่ายๆเลยนะครับมันก็จะเหมือนกับ skill core ของ core ปู่บอมที่เป็นระดับ เอส เอส อาร์ เลยนะที่เริ่ม turn มาจะมีการให้โล่กับทั้งทีมนะครับซึ่งจักรพรรดิเด็กเนี่ยก็จะเป็นแบบเดียวกันเลยเพียงแต่ว่าจะเป็นโล่สีม่วงที่จะได้รับการอัปเกรดให้แข็งแกร่งขึ้นแล้วก็สามารถนำมาเล่นได้กับ meta ปัจจุบันส่วนความสามารถที่เด่นอย่างที่สองเนี่ยก็น่าจะเป็น skill passive นะครับก็จะมีความสามารถในการลด damage ที่ไม่ใช่ critical ลงอันนี้ก็ธรรมดานะแต่ที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือมันจะมีความสามารถในการมอบโล่ให้กับเพื่อน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกครั้งที่เพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยโดนโจมตีมาแล้วติดต้านทานสูงสุดที่ สี่ ครั้งนะครับก็ช่วย gen โล่ให้กับเพื่อนได้เรื่อยๆนั่นแหละส่วน skill ulti เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นตัว core แต่ ulti ก็แรงใช้ได้เลยนะครับจะเป็นการโจมตีตัวละครแถวหน้า สาม ตัวสร้าง damage เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ และหลังจากการโจมตีเสร็จแล้วก็ยังมีความสามารถในการมอบนะครับผมค่าบล็อก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับเพื่อนร่วมทีมเป็นระยะเวลา สอง turn อีกด้วยอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรายละเอียด skill ของตัวละครจักรพรรดิเด็กแบบคร่าวๆนะครับก็สรุปง่ายๆยังไงตัวละครตัวนี้เราก็จำเป็นต้องมีนะครับเพราะเป็นตัวละคร core ใช้ได้ยาวๆแน่นอนทีนี้พอเรามีตัวละครจักรพรรดิเด็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตัวละครลำดับที่หนึ่งที่เราควรจะให้ความสำคัญมากที่สุดในการหาเข้าทีมมาให้ได้เนี่ยไม่ใช่ตัวละครระดับ ยู อาร์ นะครับแต่ว่าจะเป็นตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกตัวที่ผมพูดถึงเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่าง Super Dark Child ระดับ เอส เอส อาร์ บวกตัวนี้นี่เองนะครับตัวนี้จะมีความสามารถในการมอบหลอดเลือดสีม่วงนะครับหรือว่าเลือดม่วงล่างเลือดสีเขียวของตัวละครในทีมเรานะครับในรอบข้างของตัวเขาเนี่ยจะได้หลอดเลือดนี้มานะซึ่งมันก็จะบวกกับโล่ของตัวละครจักรพรรดิเด็กที่มาจาก skill core เนี่ยมันก็จะทำให้ตัวละครในทีมเรานะครับผมมีทั้งโล่สีม่วงแล้วก็หลอดเลือดสีม่วงนะนอกจากนั้นตัวละครตัวนี้ก็ยังมีพวกความสามารถในการสะท้อน damage อะไรพวกนี้อีกด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละคร support อย่างแท้จริงเลยนะครับก็ให้เรานึกถึงภาพตอนที่ meta ปู่บอมเข้ามาแล้วมันก็จะมีตัวละครอย่างพวกแทงท็อปมังสังวิรัตโกเคสึอะไรพวกนี้ที่จะไปช่วยทำให้โล่มันหนาขึ้นหรือว่าช่วยให้ทีมเรามันตายยากขึ้นประมาณนั้นนะซึ่งไอโกเคสึระดับ เอส เอส อาร์ บวกเนี่ยเอ้ยไม่ใช่โกเคสึสิซึ่งไอซูเปอร์ดาร์คชายระดับ เอส เอส อาร์ บวกเนี่ยมันก็จะมีความสามารถแนวๆนั้นเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเผื่อว่าใครไม่เชื่อหาว่าผมโม้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดู top เซิร์ฟ พี วี พี ของผมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอันดับ พี วี พี รวมหรือไม่ก็ศึกดวลนะครับของทางฝั่งฮีโร่นะครับผมว่าเขาใช้ตัวละครอย่างซูเปอร์ดาร์คชายกันจริงๆนะมาดูกันที่ top หนึ่งนะครับก็เห็นว่าจะมีจักรพรรดิเด็กนะครับผม combo กับซูเปอร์ดาร์คชายต่อกันที่ top สองนะครับก็เป็นจักรพรรดิเด็ก combo กับซูเปอร์ดาร์คชายนะ top สามก็มีจักรพรรดิเด็กคู่กับซูเปอร์ดาร์คชาย top สี่ก็ใช้นะครับผม top ห้าไม่ได้ใช้แล้วนะครับแต่ว่าอันดับ หนึ่งถึงสาม เนี่ยใช้หมดเลยนะครับรวมถึงอันดับที่สี่ด้วยทีนี้มาดูทางฝั่งของอันดับศึกดวลฮีโร่กันบ้างนะครับ top หนึ่งใช้นะครับผมต่อไป top สองนะ top สองก็ใช้นะครับมาดูกันที่ top สามกันบ้าง top สามใช้นะครับ top สี่ล่ะ top สี่ก็ใช้นะครับและอันดับสุดท้าย top ห้านะครับก็ยังคงใช้ซูเปอร์ดาร์คชาย นี่ก็น่าจะการันตีได้แล้วนะครับผมว่าตัวละครอย่างซูเปอร์ดาร์กชายระดับ เอส เอส อาร์ เนี่ยมันเป็นตัวละครที่ผมมองว่าตอนนี้เนี่ยมันอาจจะสำคัญกว่าตัวละครระดับ ยู อาร์ บางตัวด้วยซ้ำนะ เพราะตอนนี้นะครับตัวละครระดับ ยู อาร์ ที่เข้ามาในอนาคตเนี่ยยังไม่มีตัวไหนที่เข้ามา support แล้วก็ทำให้โล่ของจักรพรรดิเด็กเนี่ยมันหนาขึ้นหรือไม่ก็มาช่วยเพิ่มโล่เพิ่มอะไรพวกนี้เลยนะครับและผมมองว่าไอ้ซูเปอร์ดาร์กชายก็น่าจะได้ใช้ยาวๆเลยนะ เพราะจนถึงตอนนี้นะครับหลังจากที่จักรพรรดิเด็กเข้ามาแล้วก็จะมีซอมบี้แมนนะครับผมมีตัวละครอย่างราชาทะเลลึกแล้วก็ฟูบุกินะอย่างน้อยสามเดือนนะครับไอตัวละครซูเปอร์ดาร์กชายเนี่ยยังได้ใช้แน่ๆนะและต้องมีคำถามแน่นอนนะครับผมว่าพี่ๆถึงแม้ว่าตัวละครซูเปอร์ดาร์กชายมันจะดีขนาดนี้แต่ว่าถ้าเรามาเล่นไม่ทัน meta ระดับ เอส เอส อาร์ บวกเนี่ยเราจะไปหาซูเปอร์ดาร์กชายได้จากไหนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยในตู้ตั๋วม่วงก็ยังไม่มีแต่ผมจะบอกข่าวดีแบบนี้นะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยตู้ตั๋วม่วงของทางเซิร์ฟเวอร์จีนย่อนะครับเขาได้มีการอัปเดตลูกแก้วนะครับหรือว่าตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกเนี่ยเข้าเกมมาน่าจะทั้งหมดแล้วนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีไอ้เจ้าซูเปอร์ดาร์กชายตรงนี้ด้วยเพราะงั้นใครที่มีตั๋วม่วงอยู่ก็อย่าเพิ่งรีบใช้แล้วกันนะครับผมเก็บเอาไว้นะในการรอหลังจากการที่ตู้ตั๋วม่วงมันอัปเดตใหม่แล้วเนี่ยเราคอยมาทำการสุ่มหาตัวละครอย่างซูเปอร์ดาร์กชายไม่สิต้องบอกว่าสุ่มหาลูกแก้วของซูเปอร์ดาร์กชายนะครับถ้ามีทั้งจักรพรรดิเด็กเป็น core แล้วก็มีทั้งซูเปอร์ดาร์กชายเนี่ยก็การันตีได้เลยว่าทีมเราจะตายยากขึ้นแน่นอนตัวต่อไปในตำแหน่งที่สามเนี่ยผมอยากให้ทุกคนมองเป็นตัว damage ที่เอาไว้โจมตีทั้งทีมเหมือนใน meta ปัจจุบันที่เราใช้เป็นตัวละครแฟตในการเอามาแบกนั่นแหละครับซึ่งใน meta ของตัวละครจักรพรรดิเด็กเนี่ยมันก็จะมีตัวละครโจมตีหมู่ที่น่าสนใจอยู่สองตัวนะครับตัวแรกก็จะเป็นราชาทะเลลึกโจมตีทั้งทีมมีลด damage มีเพิ่มพลังงานนะครับให้ทีมเราสามารถ ulti เพิ่มได้ตัวหนึ่งนะรู้สึกว่าจะเพิ่มมาสองหน่วยนะครับ combo กับ core จักรพรรดิเด็กเนี่ยเริ่มมาแล้วก็จะมีพลังงานใช้ถึงแปดหน่วยเลยนะครับซึ่งไอ้เจ้าตัวละครอย่างราชาทะเลลึกเนี่ยก็เป็นตัวละครที่น่าสนใจมากๆแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการเล่นทีมปีศาจเราต้องการแบบเล่นทีมฮีโร่ล้วนมากกว่าเพราะจักรพรรดิเด็กก็เป็นฝั่งฮีโร่ซูเปอร์ดาร์กชายก็เป็นฝั่งฮีโร่เนี่ยตัวละครที่น่าสนใจก็จะเป็นฟุบุกินะครับที่จะมาต่อจากตัวละครอย่างราชาทะเลลึกนะก็ถ้านับเดือนแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ตั๋วดำทั้งหมดเนี่ยในการสุ่มหาตัวละครจักรพรรดิเด็กเราก็จะมีเวลาในการเก็บตัวสุ่มของเดือนซอมบี้แมนแล้วก็เดือนของราชาทะเลลึกในการเอาไปรอฟุบุกินะเพราะฟุบุกิเนี่ยนอกจากจะเป็นตัว damage ที่ไว้ใจได้แล้วนะครับมันก็ยังมาเขี่ยตัวละครอย่างแฟลชประกายแสงตก meta ไปโดยตรงด้วยซึ่งผมคิดว่าไอ้ฟุบุกินี่แหละที่จะเป็นตัว damage ที่เราน่าจะได้ใช้งานยาวๆของ meta core จักรพรรดิเด็กนะครับก็ตัวที่ผมแนะนำตอนนี้ก็จะมีสองตัวนะครับหลังจากได้จักรพรรดิเด็กไปแล้วเนี่ยเราก็สุ่มหาตัวละครอย่างซูเปอร์ดาร์กชายโดยการใช้ตัวม่วงหลังจากนั้นก็เก็บตัวดำยาวๆนะครับรอตัวละครอย่างฟุบุกิเข้ามาซึ่งผมคิดว่าซูเปอร์ดาร์กชายจักรพรรดิเด็กแล้วก็ฟุบุกิ สาม ตัวนี้จะเป็นตัวที่จะยืนในทีมเราได้ยาวๆอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวต่อไปที่เป็นระดับ UR เข้ามาผมคิดว่าทางเกมก็น่าจะหาพวกตัวละครที่มีความสามารถในการช่วยเสริมโล่ให้กับ skill ของตัวละครจักรพรรดิเด็กเข้ามาเหมือนใน meta ของปูบอมที่ก็จะมีตัวละครอย่างเฟย่าที่จะมีการอัปเกรดโล่ให้เป็นสีส้มอะไรประมาณเนี่ยครับผมคิดว่าตัวละครแนวแท้งอะไรพวกนี้น่าจะเข้ามาต่อนะครับก็หมายความว่าตัวละครฟุบุกิที่เราสุ่มมาเนี่ยก็ได้ใช้ยาวๆแน่นอนนะอ่ะคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนใครมีแผนในการวางแผนสุ่มตัวละคร meta ระดับ UR ยังไงก็สามารถมาแชร์กันได้เผื่อเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปหลังจากนี้เขาจะได้ดูเป็นแนวทางได้นะครับส่วนตัวคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายนะครับ